ยูเนสโกขึ้นทะเบียนพิธีไหว้ครูเป็นมรดกโลกกันดีกว่าครับเป็กกี้
ค่ะ ค่ะ
มาเลยจ้า
คือตอนเราเป็นนักเรียนเนี่ยในโรงเรียนไหนเนี่ยทุกโรงเรียนเขาจะมีพิธีไหว้ครู
ก็มีการพิธีไหว้ครู
เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์เราก็สนุกสนานเนาะทำพานไหว้ครูกันไปแข่งกับเพื่อนนั่นแหละเรียกว่าเป็นพิธีกรรมเป็นประเพณีนิยมสืบทอดกันมาแต่ล่าสุดค่ะกระทรวงศึกษาธิการออกมาบอกว่าเฮ้ยเราเตรียมเสนอพิธีไหว้ครูเนี่ยเข้าสู่ยูเนสโกกันไหมให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เพื่อตอบกระแสสังคมให้ทั่วโลกยอมรับและสักการะตอบแทนคุณครูนะคะให้ระลึกถึงพระคุณและความตั้งใจในการเรียนให้รู้สึกว่าการเป็นครูเป็นนักเรียนเนี่ยเป็นกันแล้วเป็นกันชั่วชีวิตเลิกไม่ได้และจะวางแผนขับเคลื่อนนะคะโดยใช้ระยะเวลากับรถแมพเนี้ยให้ถึงยูเนสโกเนี่ย6
จ้า จ้า
เดือนเพราะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบพอออกมาบอกแบบนี้เอ้ยชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ใช่ครับก็ออกมาบอกครับประเพณีการไหว้ครูนะครับจัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนน้อมรำลึกถึงพระคุณครูให้นักเรียนมีความกตัญญูรู้คุณนะครับนับเป็นคุณธรรมที่ควรส่งเสริมซึ่งคนรุ่นเก่าๆเนี่ยถูกปลูกฝังและให้การยอมรับให้ความสำคัญครับแต่คนรุ่นหลังเนี่ยหลังๆเริ่มให้คุณค่าและความสำคัญน้อยลงไปเรื่อยๆดังนั้นก่อนที่จะไปยื่นขอให้เป็นมรดกโลกควรจะต้องหันมาแก้ไขนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้คนส่วนใหญ่หันมาให้คุณค่าและความสำคัญเสียก่อนมิฉะนั้นเนี่ยหากได้รับการรับรองเป็นมรดกโลกแล้วแต่คนไทยด้วยกันเนี่ยกลับไม่เห็นคุณค่ามันจะดูแปลกๆไปนะครับ
เขาบอกก็ดีนะครับแต่ที่สำคัญคือคุณภาพของการศึกษาหรือเปล่าคุณภาพผู้สอนก็ควรพัฒนาไปด้วยไม่ใช่อยากจะได้แต่กล่องแต่ข้างในกล่องไม่มีอะไรวัฒนธรรมมันบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชนชาติครับไม่เสียหาย
สำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามองว่าการที่กระทรวงศึกษาธิการทำแบบนี้เป็นแค่ฉากหน้านะครับที่อยากเชิดชูภาพลักษณ์เท่านั้นแต่ไม่ได้พัฒนาระบบการศึกษาไทยให้ดีขึ้นเขาบอกว่าเอาเวลาเตรียมเสนอยูเนสโกไปเตรียมความพร้อมทำอย่างไรให้เด็กตื่นรู้จะดีกว่า
เวลาหมด ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง